เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda Civic ครับ Civic โฉมตาโต รถบ้านนะครับ รถบ้านราคาย่อมเยา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีพร้อมเอาไปใช้กันได้เลย เล่มเอกสารก็มีให้ครบๆ เป็นเครื่อง วีเทค นะครับ แรงๆเลยครับ ราคาก็ต่อรองได้ด้วยครับ ราคานี้ต่อรองได้ด้วย แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า เกียร์ธรรมดา ไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์ ภาษี หกห้า นะครับ ภาษีขาดต่อ ภาษี หกห้า รถใช้งานราคาย่อมเยาครับ กันแดดกันฝน เดินทางไกลใจตลาดกลางค่ำกลางคืนก็ปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน สีสันอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ